1 วันก่อนที่จะถึงวันชาติจีน ซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคมทางสภาของรัฐได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับ มีผู้เข้าร่วมทั้งประธานาธิบดีสี จิ้นผิง สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน รวมถึงแขกอีกเกือบ 500 คนจากทั้งในและต่างประเทศ นายกรัฐมนตรีหลี่เคอเฉียงของจีนได้กล่าวให้การต้อนรับว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนจะจัดการประชุมระดับนานาชาติครั้งที่ 20 ในปีนี้ ซึ่งจะเป็นปีที่สำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาของจีน กับการเผชิญการพัฒนาที่ซับซ้อนและท้าทายทั้งในและนอกประเทศ การทำให้มั่นใจว่าจีนมีปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ดี เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาการเติบโตอย่างต่อเนื่องของเศรษฐกิจจีน และจีนก็มีความมั่นใจรวมถึงมีความสามารถในการรักษาตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม ทั้งนี้หลี่ได้เน้นว่าการปฏิรูปและการเปิดประเทศเป็นนโยบายขั้นพื้นฐานของจีน จีนต้องเปิดกว้างต่อโลกภายนอกในระดับที่มากขึ้น พยายามรักษาเสถียรภาพการค้าและการลงทุนจากต่างประเทศ และกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าทั้งพหุภาคีและทวิภาคี เพื่อให้จีนเป็นศูนย์กลางการลงทุนจากต่างประเทศ และบรรลุการพัฒนาแบบวินวินเสมอ หลี่ยังเสริมว่าจีนจะมุ่งมั่นในการดำเนินการแบบธรรมาภิบาลเพื่อมอบแต่ผลประโยชน์ให้กับประชาชน จีนจะรักษาบรรทัดฐานการดำรงชีพขั้นพื้นฐานของผู้คนในยามยากลำบาก และการทำงานเกี่ยวกับภาคปฏิบัติ เช่น การศึกษาการรักษาพยาบาล การดูแลผู้สูงอายุ และความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย เพื่อปรับปรุงสวัสดิการของประชาชนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้หลี่ยังได้เน้นย้ำถึงการสนับสนุนสร้างความมั่งคั่ง และความมั่นคงในระยะยาวของฮ่องกงและมาเก๊า ความพยายามในการนำหลักการของ1ประเทศ2ระบบมาใช้อย่างเต็มที่อย่างประชาชนของฮ่องกงที่ปกครองฮ่องกง ประชาชนของมาเก๊าปกครองมาเก๊า และความเป็นอิสระระดับสูงสำหรับเขตบริหารพิเศษทั้งสองแห่ง ทั้งนี้จีนจะต่อต้านกองกำลังเอกราชของไต้หวันและการแทรกแซงจากกองกำลังภายนอกอย่างเด็ดเดี่ยว รวมถึงส่งเสริมการพัฒนาความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบอย่างสันติด้วย จีนจะยึดมั่นในแนวทางการพัฒนาอย่างสันติ และส่งเสริมการสร้างชุมชนที่มีอนาคตร่วมกัน